สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในรายวิชาพละศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับนักเรียนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 16 แล้วนะครับนักเรียนสัปดาห์เป็นการของสั่งงานนะครับ การสั่งงานก็คือการทดสอบ สมรรถภาพทางกายวิดพื้นเองนะครับ นักเรียนโอเคก่อนที่เราจะเรียนกันเราวอร์มร่างกายอยู่ที่ก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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 เหลือองศาบ้างนะครับเนี่ยทางขวานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับอันนี้คือการวอร์มร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ ตัวอย่างการวอร์มร่างกายอยู่กับที่นะครับ แต่เรามีการวอร์มร่างกายเยอะนะครับมากกว่านี้นะครับ ต่อไปเป็นการตัวอย่างการวอร์มร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับโอเค เป็นมือบ้างนักเรียน โอเคครับอันนี้คือการออกกำลังกายแบบ เคลื่อนที่นะครับนักเรียนเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับวอร์มร่างกายแบบอยู่ที่ใช่ไหมวอร์มร่างกายแบบเคลื่อนที่ต่อไปเราจะเป็นการอะไรครับ ออกกำลังกายโอเคนะครับ โอเคนะครับเรา ทำอะไรบ้าง3อย่าง นะครับวอร์มร่างกายแบบอยู่กับที่ใช่ไหม วอร์มร่างกายแบบเคลื่อนที่แล้วก็ออกกำลังกาย เราทำไป3อย่างทำไปเพื่ออะไรนักเรียน ครับก็ทำไปเพื่อทำไมครับ พร้อมนะครับทำให้ร่างกายพร้อมที่จะเรียนนะครับหรือถ้าเราไปแข่งกีฬานะครับก็พร้อมที่จะแข่งกีฬาเพื่อป้องกันกล้ามเนื้อฉีกขาดครับแล้วก็กล้ามเนื้ออักเสบนั่นเองนะครับโอเคต่อไปเราทำไปแล้ว3อย่างใช่ไหมนักเรียน ต่อไปคืออะไรครับ โอเค 4 เข้าสู่เนื้อหาบทเรียนก็คือวิดพื้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับสั่งงานให้นักเรียนนะครับอัดคลิปวิดีโอนะครับ หรือถ่ายรูปนะครับ การวิดพื้นนะครับ อย่างน้อย 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวอาจารย์เอกหรือแนบไฟล์ใน Google Classroom ก็ได้ เดี๋ยวเรา มาดูตัวอย่างกันครับ ผู้ชายก่อนนะครับเนี่ย ผู้ชายครับนะครับ หน้าอก ท้องของเราอย่าโดนพื้น นะครับ ดูนะครับ 5 ครั้ง นะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับ คุกเข่าลงนะครับโน้มตัวไปข้างหน้า ลง 5 ครั้งเหมือนกัน เห็นไหม โอเค นะครับ อันนี้คือตัวอย่างในการวิดพื้นนะครับ ในสัปดาห์ที่ 16 อาจารย์เอกหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะ นำงานมาส่งอาจารย์เอกทุกคนนะครับ สวัสดีครับ